ตำรวจรอดูมือขับผมเลย อุ้ย <laughs> โดนตะกร้าโดนตะกร้า ตะกร้าเตะตะกร้า
เย้ช้อปปิ้งเฉย
เฮ้ยเอาดี เฮ้ยเวอร์เวอร์จัด นี่ตำรวจงงเลยอ่ะตำรวจงงเลยอ่ะ ตำรวจไล่ผมไม่มียาให้ยึดหรอกโดนบิดไปแล้ว เจ๊ช้ำเกิน เช็คเอพีเอสตำรวจเอาดิ ความคืน เฮ้ยตำรวจติดพี่รอละ